สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันใน เนื้อหาของวิชาทักษะภาษาไทยเชิงวิชาชีพนะคะ ระดับปวส วันนี้มาขึ้นต้นในหน่วยที่เจ็ดในเรื่องของการกรอกแบบฟอร์มเอกสารเพื่อกิจธุระ นะคะ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ ทุกวันนี้เราเจอแบบฟอร์มเอกสารหลายอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกรอกแบบฟอร์มสัญญา การกรอกแบบฟอร์มการเงิน หรือการกรอกแบบฟอร์มที่เราติดต่อกับหน่วยงานอื่นๆนะคะ เราจะมาดูกันว่าการกรอกแบบฟอร์มเอกสารเพื่อกิจธุระที่เราเจอในชีวิตประจำวันเนี่ย เป็นยังไงนะคะ เรามาดูในส่วนแรกนะคะ ในส่วนแรกเนี่ยเป็นในเรื่องของแนวความคิดของบทนี้นะคะ แนวความคิดของบทนี้เขาก็ให้ความหมายไว้ว่าการกรอกแบบฟอร์มนะคะเป็นสิ่งสำคัญนะคะและเป็นสิ่งจำเป็นมากนะคะในการติดต่อกิจธุระ เพราะปัจจุบันข้อมูลของหน่วยงานต่างๆ มักจะออกมาในรูปแบบของแบบฟอร์ม นะคะเพื่อให้เราได้รายละเอียดที่เป็นระบบครบถ้วนง่ายต่อการเก็บข้อมูลตลอดจนการนำมาใช้ เพราะฉะนั้นเขาจึงให้เรา เป็นแบบฟอร์มนะคะ เวลากรอกเอกสารทุกอย่างเป็นแบบฟอร์มนะคะอ่า ต่อมานะคะ อ่ะต่อมานะคะในสาระการเรียนรู้ของบทนี้ เราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีความหมายของการกรอกแบบฟอร์มนะคะ คุณสมบัติของผู้กรอกแบบฟอร์มนะคะ ข้อควรปฏิบัติในการกรอกแบบฟอร์ม องค์ประกอบสำคัญในการกรอกแบบฟอร์ม และก็ประเภทของการกรอกแบบฟอร์ม อันนี้คือสาระการเรียนรู้ในบทนี้นะคะ อ่าส่วนผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง เมื่อเราเรียนรู้สาระการเรียนรู้ไปแล้ว ครูคาดหวังว่านักเรียนจะทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็บอกความหมายของการกรอกแบบฟอร์มได้นะคะ ว่ากรอกไปทำไม อธิบายคุณสมบัติของผู้กรอกแบบฟอร์มได้ นะก็มีคุณสมบัติยังไงบ้างนะคะ บอกข้อควรปฏิบัติในการกรอกแบบฟอร์มนะคะ เขียนองค์ประกอบสำคัญในการกรอกแบบฟอร์ม แล้วก็บอกประเภทของแบบฟอร์มได้ และสุดท้ายต้องกรอกแบบฟอร์มเอกสารเพื่อกิจธุระได้ อ่า อันนี้คือผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง เรามาดูในเรื่องของความหมายของการกรอกแบบฟอร์มกันเลยนะคะ ความหมายของการกรอกแบบฟอร์ม การกรอกแบบฟอร์มเนี่ยจะหมายถึงการเขียนข้อความหรือการทำเครื่องหมายลงในเอกสารที่จะทำขึ้นนะ โดยมีช่องว่างไว้ให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อความสะดวกและการรวบรวมในการเก็บนะคะ หรือการเก็บให้เป็นระบบก่อนที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ อันนี้คือความหมายของการกรอกแบบฟอร์มนะคะ ความหมายของการกรอกแบบฟอร์มมีเท่านี้ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของ คุณสมบัติของผู้กรอกแบบฟอร์ม คุณสมบัติของผู้กรอกแบบฟอร์มมีอะไรบ้างนะคะข้อแรกเลยจะต้องมีความรู้ความเข้าใจและจดจำรายละเอียดเกี่ยวกับตนเองได้ อ่าเราต้องรู้จักตนเองนะคะต้องรู้ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและก็อายุของตัวเอง รู้จักไหมคะอ่าไหนลองบอกครูซิว่า ตัวเองชื่ออะไรนะคะ อ่า โอเคค่ะต่อไปเราจะต้องทราบ ที่อยู่ปัจจุบันและก็ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะที่อยู่ปัจจุบันคืออะไรที่อยู่ปัจจุบันก็คือที่อยู่ที่เราอยู่นะปัจจุบันเนี้ยเราอยู่ตรงไหนเราอยู่ที่ไหนเราต้องรู้นะคะที่อยู่ตามทะเบียนบ้านก็ตามทะเบียนบ้านเลยเลขที่เท่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ตำบลอำเภอจังหวัดอะไรรหัสไปรษณีย์อะไรเราต้องรู้นะคะ อ่ะต้องทราบชื่อบิดามารดา และบุคคลและบุคคลที่ใกล้ชิดนะคะอ่ะกรุ๊ปเลือดอันนี้สำคัญเวลาเราเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆมีจะมีฐานข้อมูลไว้นะคะเผื่อที่เขาจะได้ช่วยเราได้ทันกรุ๊ปเลือดโรคประจำตัวการแพ้ยาอะไรเนี่ยเราต้องรู้นะคะต้องมีความรู้อ่ะ อันที่สองมีความรอบคอบนะต้องมีความรอบคอบ นะคะมีความรอบคอบนี่คือการกรอกแบบฟอร์มบางประเภทเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดผลเสียหายต่อตนเองนะคะเรานี่ควรมีความละเอียดรอบคอบในการกรอกโดยเฉพาะหนังสือสัญญานะคะแบบฟอร์มที่เป็นหนังสือสัญญากู้ยืมเงิน ควรจะตรวจสอบจำนวนเงินให้ให้ดีนะคะไม่ใช่ว่ากู้เราไปทำกู้ยืมเงินหนึ่งหมื่นแต่เขาใส่จำนวนหลักมาเพิ่มอีกหนึ่งหลัก เราจากหนึ่งหมื่นเพิ่มมาศูนย์อีกหนึ่งตัวคูณสิบเข้าไปเลยนะคะอ่าเป็นหนี้เยอะขึ้นกว่าเดิมถ้าเราไม่ดูไม่ดูดีๆนะคะไม่ดูให้มันรอบคอบ นะคะอ่า อันนี้ก็ เป็นการมีความรอบคอบในการดูเอกสารนะคะต่อมานะคะมีความซื่อสัตย์และซื่อตรงในการกรอกข้อมูลอันนี้ก็การให้ข้อมูลที่เป็นการเป็นเท็จนะคะในการเดินทางไปที่ต่างๆต่างประเทศก็ตามเนี่ยมันเกิดความสุ่มเสี่ยงต่อโรคระบาด ใช่ไหมคะอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ย โควิด สิบเก้า นะถ้าเราเดินทางไปนั่นไปนี่แล้วไทม์ไลน์ของเราไม่ตรง เราไปแจ้งแบบไทม์ไลน์ไม่ครบมันเกิดผลเสีย เชื้อโรคมันแพร่กระจายได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีความซื่อสัตย์และซื่อตรงในการกรอกข้อมูลนะคะเราจะต้องบอกได้ว่าเราไปตรงนี้เมื่อไรไปที่นี่เมื่อไหร่ไปไหนเมื่อไหร่นะคะเราจะต้องบอกให้ได้ เนาะอ่าต่อมา เราจะต้องมีความรับผิดชอบในการกรอกและส่งคืนผู้สอบถามเช่นการสำรวจความคิดเห็นนะคะของโครงการของรัฐบาลมีคนมาสำรวจความคิดเห็นเนี่ยเรากรอกแบบสำรวจแล้วเราก็ควรจะคืนให้คนที่มาให้เรากรอกนะคะเพราะว่าเขาจะเอาผลที่ได้นั้นเนี่ยไปปรับปรุงแก้ไขในต่อต่อไป นะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรต่างๆที่เขามาขอให้เราตอบแบบสอบถามเนี่ยเราควรจะ มีความรับผิดชอบส่งคืนคำตอบให้เขาด้วยนะคะ อ่ะและสุดท้ายนะคะสุดท้ายเลยจะคุณสมบัติของผู้กรอกแบบฟอร์มจะต้องมีความสามารถในการใช้ภาษาไม่ว่าจะเป็นการอ่านตีความนะคะตีความมันต้องตีความให้เข้าใจตรงกันว่าเขาอยากจะสอบถามอะไรกับเรานะเขาอยากจะได้ข้อมูลอะไรจากเรา นะคะหรือ เราเนี่ยอ่านแล้วมันตรงกับเขาไหมเราต้องตีความออกมาให้ได้หรือในบางกรณีในบางกรณีนะคะคู่สัญญา ของคู่สัญญาสมมุติว่าเราทำสัญญาเนาะคู่สัญญาเนี่ยพิมพ์ตัวอักษรมาขนาดเล็กมากเล็กจนแบบเรายากแก่การอ่านนะคะทำให้เรากรอกกวาดสายตาไปเรื่อยโดยไม่พิจารณาแล้วก็ลงลายมือชื่อผ่านๆไปเนี่ยมันจะทำให้เราเสียสิทธิ์เสียโอกาสไปหลายๆอย่างนะอย่างเช่นการทำกรมธรรม์ชีวิต กรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยเราต้องอ่านแล้วก็ตอบแบบสอบถาม นะอย่างเช่นถ้าในกรมธรรม์กรมธรรม์เนี่ยเขาจะระบุไว้แล้วว่าถ้าในกรณีเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งจะไม่ได้รับความคุ้มครองหรือเกิดก่อวินาศภัยก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองเนี่ยเราต้องดูให้ดีก่อนที่เราจะลงมือเซ็นนะคะจะต้องอ่านตีความอ่านให้รอบคอบอ่านให้ดีมีความสามารถในการใช้ภาษาเห็นไหมคะอันนี้คือ การมีความ รอบคอบและมีความสามารถในการใช้ภาษาเราเรียนภาษาไทยแล้วเราต้องอ่านให้ชัดเจนอ่านให้ถูกต้องไม่เข้าใจให้ถามนะถามเจ้าหน้าที่หรือถามคนที่เขาเอา ข้อมูลเนี่ยมาให้เรากรอก นะคะอันนี้คือคุณสมบัติของผู้กรอกแบบฟอร์มอ่าต่อมาเรามาดูในส่วนของข้อควรปฏิบัติในการกรอกแบบฟอร์มกันนะคะ ข้อควรปฏิบัติในการกรอกแบบฟอร์มมีอะไรบ้างหนึ่งนะคะอันที่หนึ่งเราจะต้องอ่านแบบฟอร์มให้ละเอียดและทำความเข้าใจว่าแบบอ่ะเขาต้องการกรอกรายละเอียดอะไรบ้างเขาต้องการให้เรากรอกอะไรบ้าง หากไม่เข้าใจไม่แน่ใจให้ถามคนที่เอามากรอกนะหรือถามเจ้าหน้าที่สมมติเราไปที่ธนาคารเราไม่รู้ว่าตรงนี้จะกรอกอะไรก็ถามเจ้าหน้าที่ธนาคารอย่างเงี้ยค่ะ อ่าข้อที่สองเขียนข้อความด้วยตัวเองให้อ่านง่าย นะคะเราต้องเขียนด้วยตัวเองอย่าให้คนอื่นเขียนให้นะคะถ้าเป็นเอกสารเกี่ยวกับตัวเราเอง ให้เขียนเองนะคะเขียนให้อ่านง่ายด้วยบางคนลายมือโอ้โห ลายมืออ่านไม่ออกเลยนะคะต้องฝึกการเขียนให้มันเขียนมีหัวนะคะตัวหนังสือมีหัวมันจะได้อ่านง่ายๆนะคะ ข้อที่สามรักษาความสะอาด พยายาม อย่าเขียนผิด นะรักษาความสะอาดเนี่ยพยายามอย่าเขียนผิดเขียนผิดได้ไหมได้ถ้าบางเอกสารที่เป็นการเขียนผิดแล้วเขียนได้อ่ะเขียนผิดได้ไหมได้ใช้ยางลบได้ไหมได้แต่ปกติเราเขียนใช้ปากกาเขียนใช่ไหมคะพอเราใช้ปากกาเขียนปุ๊บ อ่าเราต้องใช้ liquid paper ในการลบนะคะเพราะฉะนั้นพยายามอย่าเขียนเยอะอย่าเขียนให้มันผิดเยอะถ้ามันผิดเยอะแล้วเวลาเราลบเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยแล้วมันดูไม่เรียบร้อยไม่สะอาด นะคะต่อมาข้อที่สี่เขียนรายละเอียดเท่าที่จำเป็น นะเขียนรายละเอียดเท่าที่จำเป็นเนี่ยก็เขา มีช่องว่างให้แค่ไหนเราก็ควรจะเขียนแค่นั้นไม่ใช่เขามีช่องว่างให้หนึ่งบรรทัดเขียนยาวไปสองบรรทัดสามบรรทัดอย่างเงี้ยก็มัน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 เยอะเกินไปเขียนเท่าที่จำเป็นก็พอ อ่ะข้อที่ห้าเขียนข้อมูลที่เป็นจริงนะเราจะต้องเขียนข้อมูลที่เป็นจริงเท่านั้นอย่างที่บอกไปเมื่อต้นนะคะเมื่อในหาข้างต้นแล้วข้อที่หกเขียนตัวสะกดให้ถูกต้อง นะคะต้องดูตัวสะกดให้ถูกต้องนะแล้วข้อสุดท้ายเมื่อกรอกเอกสารเสร็จแล้วนะคะควรตรวจสอบอีกครั้งเพื่อความแน่ใจนะคะอ่าอันนี้คือข้อควรปฏิบัติในการกรอกแบบฟอร์มนะต่อมาในส่วนขององค์ประกอบกันบ้าง นะคะองค์ประกอบอันนี้แบบฟอร์มทั่วไปนะเราจะพูดถึงแบบฟอร์มทั่วไปนะแต่บางแบบฟอร์มก็อาจจะไม่ได้ อาจจะมีเพิ่มหรืออาจจะมีน้อย ก็แล้วแต่แบบฟอร์มนะคะ อ่ะถ้าแบบฟอร์มทั่วไปองค์ประกอบของแบบฟอร์มจะมีอะไรบ้างก็มีหนึ่ง ชื่อสกุลนะคะชื่อสกุลเนี่ยเวลาเรากรอกเราต้องระบุคำนำหน้านามไปด้วยนะเช่นนายนางนางสาวอะไรต่างๆพวกนี้นะจะต้องกรอกวันเดือนปีอายุของผู้กรอกแบบฟอร์มส่วนสูงน้ำหนักนะคะ อ่ะที่อยู่ตามทะเบียนบ้านที่อยู่ปัจจุบันนะประวัติการศึกษาประวัติการทำงานและสถานภาพของผู้กรอกแบบฟอร์ม อ่าอันนี้คือองค์ประกอบสำคัญในการกรอกแบบฟอร์มทั่วไปก็จะมีประมาณนี้นะคะอ่าทีนี้เราจะมาดูประเภทของเอกสารสำคัญกันบ้างเอกสารสำคัญที่เราเจอกัน ทุกๆวันนะคะเจอกันทุกๆวันหรือเจอกันทั่วไปเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่าเรามาดูอันแรกนะ ประเภทแรกก็คือสูติบัตร อ่าสูติบัตรหรือใบเกิดทุกคนต้องมีถูกต้องไหมคะทุกคนจะต้องมีใบเกิดนะคะใบเกิดเนี่ยเป็นเอกสารที่ใช้รับรองการเกิดของบุคคลแสดงสัญชาติวันเดือนปีเวลาเกิดสถานที่เกิดเพศชื่อบิดามารดานะคะเพราะว่าคำว่าสูติเนี่ยแปลว่าเกิดนะหรือกำเนิดหรือการคลอดบุตรเพราะฉะนั้นสูติบัตรก็ความหมายก็คือใบเกิดนั่นเองนะคะรูปแบบของสูติบัตรก็มีตามนี้นะคะมีดังนี้เอง อ่าอยู่ข้างนี้ อ่าแล้วก็ดูตัวอย่างนะคะหรือของเราก็มีอยู่แล้วลองไปถามคุณพ่อคุณแม่เก็บไว้ให้หนูอยู่ตรงไหนคะขอดูหน่อยก็ได้เนาะ อันนี้คือสูติบัตร ต่อมานะคะ บัตรประจำตัวประชาชน เนี่ยทุกคนมีอยู่แล้วนะคะลองหยิบขึ้นมาดูได้บัตรประจำตัวประชาชนเป็นเอกสารทางราชการที่ออกให้สำหรับคนไทยที่มีชื่อในทะเบียนบ้าน นะคะเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการแสดงตนใช้พิสูจน์และยืนยันตัวบุคคลในการติดต่อราชการหรือขอรับการบริการหรือสวัสดิการในด้านต่างๆจากหน่วยงานของรัฐ รวมทั้งใช้ประกอบการทำธุรกรรมต่างๆนะคะทำนิติกรรมเช่นการสมัครงานการขอเปิดบัญชีเพื่อทำธุรกรรมกับสถาบันการเงินเป็นต้น อ่ะอันนี้คือบัตรประจำตัวประชาชน ตัวอย่างก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะคะลองดูนะคะนี่ก็มีบัตรประจำตัวประชาชนนะมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนมีชื่อนามสกุลนะเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะศาสนาศาสนานี่ เท่าที่ทราบมานะคะเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้มันแล้วแต่เราเนาะอ่ะที่อยู่นะที่อยู่อยู่ที่ไหน อันนี้ที่อยู่ก็จะอ้างอิงตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะคะแล้วก็มีวันออกบัตรวันหมดอายุนะคะข้างหลังก็จะมีเลขอีกลองคลิกดูข้างหลังเราก็จะมีเลข นะคะ ต่อมานะคะต่อมาต่อมา อ่าอันนี้ของเราน่าจะมีทุกคนเป็นบัตรผู้เรียนนะคะบัตรผู้เรียนเนี่ยก็เป็นเอกสารแสดงข้อมูลของเจ้าของบัตรเพื่อยืนยันสิทธิการเป็นผู้เรียนของสถาบันใดสถาบันหนึ่งนะคะอันนี้ก็ขออนุญาต เอารูปมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะก็เจอพอดีเป็นวิทยาลัยการอาชีพเกษตรวิสัย นะคะอันนี้เป็นบัตรวิทยาลัยของนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพเกษตรวิสัยนะคะ ชื่อนะคะมีชื่อมีรหัสนักศึกษามีระดับนะคะแล้วก็มีวันออกบัตรวันหมดอายุ อันนี้นะคะก็จะเป็น บัตรผู้เรียน ดูพี่คนนี้นะคะน่าจะแก่กว่าครูแล้วแหละ ถ้าพี่คนนี้อยู่ปวช เรียนปวชปีห้าสามนะคะ ก็อาจจะอายุเท่ากันหรือไม่เป็นไร อ่าต่อมานะคะประเภทต่อมา ทะเบียนบ้านนะคะทะเบียนบ้านมีทุกคนใครใครที่เป็นคนไทยน่าจะมีอยู่ในทะเบียนบ้านนะคะทะเบียนบ้านเนี่ยก็เป็น ทะเบียนประจำแต่ละบ้านนะคะเอาไว้ใช้แสดงเลขประจำบ้านและรายการของคนทั้งหมดผู้อยู่ในบ้านก็จะมีชื่อสมาชิกในบ้านมีใครบ้างหนึ่งสองสามสี่นะคะนี่คือทะเบียนบ้าน ต่อมา หนังสือเดินทางนะคะหนังสือเดินทาง เป็นหนังสือสำคัญประจำตัวซึ่งทางราชการของประเทศหนึ่งออกให้แก่พลเมืองของประเทศนั้นๆเพื่อให้ความคุ้มครองในการเดินทางไปยังดินแดนต่างประเทศอ่าเราจะพกหนังสือเดินทางไปแต่ละประเทศเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าอ่าคนนี้เป็นพลเมืองของประเทศไหนประเทศไหนนะคะใช้เวลาเดินทางไปต่างประเทศบางประเทศเนี่ยก็จะใช้หนังสือหนังสือเดินทางควบคู่กับวีซ่า นะคะบางประเทศก็ไม่ใช้วีซ่าก็ใช้แค่หนังสือเดินทาง เราก็สามารถเอาหนังสือเดินทางเนี่ยเขาก็จะปั๊มสแตมป์ให้นะคะว่าเราได้ผ่านมาจากประเทศนี้แล้วมาประเทศนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือหนังสือเดินทางนะคะ อ่าต่อมาทะเบียนสมรสทะเบียนสมรสก็เป็นเอกสารทางกฎหมายเพื่อไว้ใช้ยืนยันสถานะสมรสของบุคคลสองคน ให้มีสถานะเป็นสามีภรรยาหรือคู่ชีวิตกัน ให้เป็นไปตามหลักกฎหมายซึ่งทำให้การกระทำบางอย่างในกฎหมายเช่นการกู้ยืมเงินการครอบครองทรัพย์สินสมรสการครอบครองสินทรัพย์ต่อให้เป็นการกระทำของบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่จะมีผลผูกพันกับสองคนทันทีหมายความว่ายังไงอันนี้เป็นภาษาของนักกฎหมายนะคะ ก็ ตีความได้ว่าถ้า เราเป็นโสดเราซื้อของสมมติเราซื้อบ้านบ้านก็เป็นของเราเราซื้อคนเดียวแต่พอเราซื้อบ้าน ถ้าเราซื้อหลังจากเราสมรส บ้านนั้นน่ะก็จะมีสิทธิ์เป็นของสามีหรือภรรยาของเราด้วย นะคะมันจะมีสิทธิ์สองคนเลยเพราะว่าสองคนเนี้ย เวลาเราทำธุรกรรมทางทางด้านการเงินอะไรต่างๆสองคนจะนับเป็นคนเดียว เนาะมีหนี้ถ้าใช้มีหนี้ก็เป็นหนี้ร่วมกัน มันก็เลยกลายเป็น เอ่อมันจะมีการ อย่างที่เราเห็นทราบข่าวกันดีว่า ฟ้องหย่าอย่างเงี้ยค่ะแบ่งสินสมรสเนี่ยถ้าเกิดว่าทรัพย์สินที่ได้มาหลังจากการจดทะเบียนสมรสถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ครอบครองด้วยกันสองคน นะคะถ้าเกิดว่าการหย่าร้างกันเขาก็เลยต้องแบ่งสินสมรสให้เท่ากันนะบางคนที่มีปัญหาก็ต้องฟ้องร้องกันแต่ถ้าแต่ถ้าคนที่แบ่งกันแล้วลงตัวไม่มีปัญหาเขาก็แบ่งกันไปได้ นะคะนี่คือทะเบียนสมรสทะเบียนสมรสก็เป็นเอกสารที่ รับรองว่าสองคนนี้เป็นสามีกันภรรยากันนะโดยถูกกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ต่อมาอ่ะอันสุดท้ายแล้วอันนี้คืออันสุดท้ายแล้วต่อมาเราจะมาดูประเภทของแบบฟอร์มกันนะคะประเภทของแบบฟอร์มเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสี่ประเภทนะประเภทของแบบฟอร์มจะมีสี่ประเภทเรามาดูประเภทแรกประเภทแรกคือเป็นแบบฟอร์มที่หน่วยงานจัดทำขึ้นเพื่อให้ความสะดวกแก่ผู้มาติดต่อทำให้หน่วยงานได้รับข้อมูลครบถ้วนสะดวกแก่การเก็บข้อมูลค้นหาได้ง่ายและสามารถนำไปใช้ได้ทันที ที่ต้องการนะคะแบบฟอร์มประเภทนี้จะได้แก่แบบฟอร์มขอรับทุนแบบฟอร์มเข้าหอพักแบบฟอร์มสมัครงานแบบฟอร์มสมัครสมาชิกวารสาร นะคะตัวอย่างก็จะมีอยู่ด้านขวามือของเราอันนี้คือแบบฟอร์มที่ใช้ติดต่อกับหน่วยงาน ต่อมานะคะแบบฟอร์มที่สอง แบบฟอร์มที่สองเป็นแบบฟอร์มที่ผู้อื่นขอความร่วมมือให้กรอก นะหรือแบบสอบถามแบบฟอร์มแบบนี้เนี่ยเป็นแบบฟอร์มที่นักวิจัยได้จัดได้จัดทำขึ้น เพื่อเก็บข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงและความคิดเห็นของประชาชนไปวิเคราะห์เพื่อใช้ประโยชน์ในแต่ละกรณีนะคะแบบฟอร์มประเภทนี้จะได้แก่แบบฟอร์มสอบถามความพึงพอใจนะคะแบบฟอร์มประเมินผลหลังอบรมแบบฟอร์มสอบถามความคิดเห็นการจัดงานแบบฟอร์มความพึงพอใจของลูกค้าเป็นต้น นะอ่ะอย่าง ตัวอย่างด้านขวามือของเราเนี่ยนะคะก็เป็นแบบสำรวจเกี่ยวกับคำลักษณะนามในภาษาไทยอันนี้เป็นนักศึกษาชาวญี่ปุ่นนะคะเป็นเพื่อนของครูเองเขาขอให้ลองตอบแบบสอบถามให้เขานะคะเขาเรียนเอกวิชาภาษาไทยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะเนี่ยเห็นไหมคะภาษาไทยเนี่ยเขายังคนญี่ปุ่นคนต่างชาติยังอยากมาเรียนเลยนะคะ เขาก็ขอความเมตตาให้เรากรอกให้เราก็กรอกให้ เราต้องมีความรับผิดชอบกรอกแล้วก็กดส่งคืนให้เขาด้วยนะคะอ่า ประเภทที่สองผ่านไปต่อไปเป็นประเภทที่สามนะประเภทที่สามเนี่ยเป็นแบบฟอร์มที่ใช้ภายในหน่วยงานนะคะแบบฟอร์มที่ใช้ภายในหน่วยงานเนี่ยจัดทำขึ้นเพื่อความสะดวกในการบริหารงานบุคลากรในหน่วยงานนะคะอย่างเป็นระบบแทนการเขียนบันทึกแบบฟอร์มประเภทนี้จะได้แก่แบบฟอร์มใบลาอ่าคงจะลากันบ่อยแล้วสิใช่ไหมคะเห็นแบบฟอร์มใบลาหรือยังนะแบบฟอร์มใบมอบตัวขึ้นทะเบียนนักศึกษาอันนี้ก็เคยทำอยู่แล้วแบบฟอร์มประวัติการเป็นนักเรียนนักศึกษาอันนี้ก็เคยทำอยู่แล้ว แต่ก็ลืมไปแล้วใช่ไหมอ่า อันนี้คือแบบฟอร์มที่ใช้ภายในหน่วยงานนะคะ ด้านขวามือก็เป็นแบบฟอร์มใบลานะ ต่อมา แบบฟอร์มที่สี่ประเภทที่สี่ประเภทประเภทสุดท้ายนะคะประเภทสุดท้ายเป็นแบบฟอร์มที่จัดทำขึ้น เพื่อเป็นหลักฐานอ้าแบบฟอร์มสัญญาลืมบอกเป็นแบบฟอร์มสัญญาแบบฟอร์มสัญญาเนี่ยเป็นแบบฟอร์มที่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นหลักฐานสำคัญสำหรับบุคคลสองฝ่ายนะคะ อ่าแล้วก็จะต้องทำจัดทำไม่น้อยกว่าสองฉบับเพื่อเป็นหลักฐานการผิดสัญญาของอีกฝ่ายหนึ่ง อ่าอันนี้คือแบบฟอร์มสัญญานะคะแล้วก็แบบฟอร์มสัญญาเนี่ยทุกแบบฟอร์มสำเนาสองฉบับเนี่ยจะต้องมีเอกสารที่มีเนื้อหาเหมือนกันทั้งสองฉบับนะหากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดผิดสัญญาเนี่ยก็จะเป็นการเอาสัญญามากางซิผิดสัญญาข้อไหนนะคะอ่าเป็นหลักฐานในการฟ้องร้องค่าเสียหายแล้วก็ทำการในเรื่องอื่นๆได้ นะอันเนื่องมาจากการผิดสัญญาของฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะสัญญาพวกนี้ก็จะมีได้แก่สัญญาการกู้ยืมเงิน สัญญาการเป็นนักเรียนนักศึกษาสัญญาการกู้ยืมเงินให้กู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา อ่าแบบฟอร์มหนังสือรับรองรายได้อันเนี้ยก็จะเป็นแบบฟอร์มประเภท สัญญานะคะ อ่าตัวอย่างทางด้านขวามือก็เป็นสัญญายืมเงินคนค้ำประกันพวกนี้ก็สามารถหาโหลดได้ในเว็บไซต์ ทั่วๆไปเลยนะคะพิมพ์คำว่าสัญญายืมเงินสัญญาค้ำประกันอะไรพวกนี้ก็ขึ้น นะคะ ขึ้นรูปแบบฟอร์มมาเราก็ไปอ่านดีๆไปศึกษาดีๆข้อความไหนมัน ใช้ได้ก็เอามาใช้ถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องตัดทิ้งไป อ่า หมดแล้วนะคะหมดแล้วเนื้อหาของบทนี้หมดแล้วเพราะฉะนั้นนะคะสรุปสาระสำคัญเลยแบบฟอร์มเป็นเอกสารสำคัญในการติดต่อกิจธุระ ที่ผู้เขียนจำเป็นจะต้องอ่านข้อมูลและให้รายละเอียดที่ชัดเจน เราควรจะเขียนข้อความด้วยตนเองให้อ่านง่ายนะเขียนตัวสะกดการันให้ถูกต้องให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นให้มีความครบถ้วนเพียงพอที่หน่วยงานของแบบเจ้าของแบบฟอร์มเนี่ยสามารถเข้าใจได้ นะคะเมื่อเรารู้แล้วเมื่อเราเขียนแล้วเราก็ต้องกรอกแบบฟอร์มให้ถูกต้องตามหลักของการกรอกแบบฟอร์มนะคะ อ่าแบบฝึกหัดจะอยู่ข้างหลัง เนื้อหาของเรานะให้ลองทำแบบฝึกหัดดูลองกรอกแบบฝึกหัดดูนะคะพอตอบแบบฝึกหัดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเอามาส่งให้ครูผ่านทางไลน์เหมือนเดิม โอเคนะคะเนื้อหาสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะคะพบกันครั้งต่อไปนะคะในสัปดาห์หน้าในเนื้อหาของเรื่องเรื่องอะไรเอ่ยบอกไว้ก่อนนะคะบอกไว้ก่อนว่าชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนในเรื่องของการเขียนโฆษณาและการประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ